พ่อขาสวัสดีค่ะ แม่ขาสวัสดีค่ะ
จ้า
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องภูมิพันธ์ตุลากัน วันนี้มีต้มจืดกระดูกซี่โครงหมูใส่กะหล่ำดอกค่ะกะหล่ำดอกเก็บมาจากนาคุณป้าทองจันทร์พี่สาวค่ะ พอได้ซดน้ำเนาะแม่เนาะ
จ้า
พอได้ซดน้ำพอล่องคอ แล้วก็กระดูกซี่โครงหมูอันนี้พ่อชอบอยู่แล้วค่ะเนี่ยค่ะ คุณพ่อคุมพันธ์ชอบอยู่แล้วโครงหมูเนี่ยค่ะ ท่านจะชอบมากอันนี้ก็ต้มจืดฮ้อนๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กับข้าวกะซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องกินอยู่แบบพอเพียง พอเพียงเลี้ยงชีพ พอเพียงเลี้ยงชีพนี่ค่ะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่กินข้าวเที่ยง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ซดไปพ่อค่อยๆกินไป เราไม่รีบไม่ร้อน คุณพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จ สู้ๆเด้อค่ะ เด้อพี่น้องเด้อสู้ๆค่ะ กุมพันธ์เป็นกำลังใจให้ค่ะ ใช้ความเพียรเป็นที่ตั้งไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่าย ต้องผ่านความยากลำบากทุกอย่าง ผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆ ค่อยแก้ไขให้ผ่านพ้นไปด้วยดี พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ขาสวัสดีค่ะ
จ้า
พ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ